คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปนอนบ้านหลังน้อยในป่าใหญ่ กับ Taloh cabin ที่บรรยากาศที่พักดีมาก จนนึกว่าหลุดออกมาจากนิยาย เราประทับใจตั้งแต่เข้าพักจนเช็คเอาท์เลย เริ่มจาก Welcome Drink น้ำผลไม้แบบสดชื่น ตามด้วย Afternoon Tea ที่จัดวางมาแบบน่ารักนุ่มนิบ พอตกเย็นเขาก็ยกเตาบาร์บีคิวมาให้ปิ้ง ได้บรรยากาศ glamping แบบสวยๆ ในห้องพักเขาก็บรรยากาศดีมาก ดูข้างนอกว่าน่ารักแล้ว ข้างใน detail แน่นๆ ห้องนั่งเล่น ห้องนอน โต๊ะกินข้าว น่ารักทุกจุด แถมมีเครื่องทำท้องฟ้าจำลองให้เล่นด้วยนะ ก่อนนอนเขาก็จะเอานมก่อนนอนมาให้ แล้วมีมัชเมลโล่ย่างด้วย อาหารเช้าเขาก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะ มีขนมปังไข่เบคอน ซุปมักกะโรนี สลัด ผลไม้ตัดมาพอดีคำ แล้วเขาก็ยังมีอ่างจากุซซี่ให้แช่น้ำ แล้วก็มี bubble bath ให้ทำฟองแน่น ๆ ด้วย ในห้องมีแคปซูลสตาร์บัคด้วยนะ ตั้งแต่เข้าพักอะ่ะ เจ้าของห้องเขาดูแลอย่างดี ไม่มีหิว กินอิ่ม นอนสบาย บรรยากาศดีๆ ให้ธรรมชาติฮิวใจ Taloh cabin อยู่แม่ลาย ใกล้ๆกับแม่กำปอง เผื่อใครมีโอกาสไปแถวนั้น ทะโล้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกนะ